สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะคะ สวัสดีตอนเช้าเช้า จ้า ไปหาแดงเร็ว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  ดูวันนี้ลูกชาย ไปแล้ว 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 จ้า จ้า เล่นใกล้แดงจ้ะ แดง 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 แดงมาหาจ้า เร็ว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  จ้า ดูมาแล้ว แดง แดง มาเลย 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 มาบะ แดงไม่สนใจ มา เร็ว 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 อ่ะ เหยียบ เหยียบ เหยียบเชือกตัวเอง เอา เอา นั่น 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 เฮ้ย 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 แดงมาแล้ว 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 แดงมาหาเพชรจ้า เอาทักทาย ทักทายก่อน ทักทายก่อน จ้าไม่กลัวนะครับ จ้าไม่กลัวเลย จ้าไม่กลัวเลยครับ เจ้าแดงงงแล้ว เจ้าแดงงง จ้าจับมือ นั่น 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 อยากเล่น อยากเล่น จ้าก็อยากเล่น ไอ้แดงก็อยากเล่น ไอ้แดงอยากเข้ากล้อง ดู เอาหน้าเข้ากล้องใหญ่เลย จ้า จับเลยจ้า มานี่ เร็ว แดงมานี่ มาเลย แดงยืนงง ยืนงง จ้าบอกว่ามาเลย มาเลย ดูแม่น้อยหน่า แม่น้อยหน่า แม่น้อยหน่า แม่น้อยหน่าทำใส่แล้ว เฮ็ดใส่แล้วนะ แม่น้อยหน่าเฮ็ดใส่แล้ว เฮ็ดใส่แดงแล้ว แดงก็ไม่กลัวนะคะ แดงก็ไม่กลัว แม่น้อยหน่าบอกลูกว่า อย่าไปใกล้ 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 เล่นรุนแรง เอาไปเล่นกับจ้าเร็ว เอาไปเล่นกับจ้าเร็ว ไปเลย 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 อุ้ย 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 ดู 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 เล่นรุนแรง ไม่รุนแรงมาก จ้า โอ้ย แดงไปเล่นกับจ้าเร็ว มาแล้ว มาแล้ว จะขโมย จะขโมยกินกล้วยนะเจ้าแดง เล่นกับจ้าเร็ว เร็ว มาเล่นกับจ้าเร็ว นี่เลย สนุกใหญ่เลยครับ สนุกใหญ่เลย เอา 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 ตื่นขึ้นมาก็ออกกำลังกาย เล่น เอ้ย แตก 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 บึ้ม มึง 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 เล่นจะได้แฮงจ้าเอ้ย ดู ดู นี่ จะไปกดใส่ไม้แม่จ้าเอ้ย มันสิแตก นั่น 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 บ่เห็นเหลี่ยมเหล็กบ่นั่นน่ะ เหลี่ยมเหล็กน่ะ มันสิแตก เอา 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 เล่นเบาๆ เล่นเบาๆ อย่าเล่นรุนแรง โอ้ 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 เสียว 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 เตะ ชุด ชุด อุ้ย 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 เอา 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 เอ๊ะ แรงมาก ไปแล้ว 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 เล่นทางนี้ละ เล่นทางนี้ละ ไม่ต้องไปทางนั้น เล่นอยู่นี่ เล่นอยู่นี่ เล่นแบบไอ้ชนิด เอา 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 ชุดเขากูบอก น่ะ แดงสิเล่นลูกนี่ติ ฮะ แดงอยากเล่นอันนี้แม่นบ่ มาแล้ว มาแล้ว มาเข้ากล้อง มาหาพี่จ้า เร็ว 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 เอา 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 แตกป้อง จะแตกป้อง โอ้ย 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 นั่น นั่น เล่นแบบนี้แล้วมันหวาดเสียว มันสิแตกนะ มันสิถืกเหลี่ยมเหล็กน่ะนะ เอา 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 ถอย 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 มีบทถอย เอา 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 จ้านี่ชูตบอลเก่งแท้ๆ เลย ไอ้ต้องเล่นไอ้อะไร ชูต เอา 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 นี่ ลุย ลุย ดูทำ ดูทำ มึง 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 เอา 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 อะไรมันจะทนได้เนาะ อิหยังมันจะทนได้เล่นแบบนี้ มีอะไรก็ไม่เหลือ มีกี่ลูกก็ไม่เหลือ ถ้าเล่นแบบเพชรจ้า อุ้ย อุ้ย เล่นแปลกๆ เล่นแปลกๆ เฮ้ยเฮ้ย จ้า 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 โอ้ หงายหลัง โอ้ หงายหลัง เฮ้ย เล่นนี่เนาะ เล่นเบาๆหน่อยไม่ได้เลยครับลูก อะไร ขอหยัง ขออะไร ขออะไรครับ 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 เก็บมา เก็บมา เก็บมาก่อน เก็บมาก่อน กินนมก่อนครับ กินนม กินนมก่อนครับ เติม ชาร์จแบตก่อน เติมพลังก่อน คุณแม่เรียกกินนมต้องกินนะครับ คุณแม่น้อยหน่าเรียกกินนมต้องกิน ถ้าไม่กินเดี๋ยวคุณแม่หงุดหงิด เดี๋ยวคุณแม่โวยวาย นมกำลังตึง หันตูดมาโชว์ทำไม ฮะ หันตูดมาโชว์ทำไม ทำอะไรนะ ฮะ ทำอะไรนะ เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยังนั่น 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 อุ้ย โชว์แล้ว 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 โชว์แล้วครับ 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 อะไรตองแตงตองแตงเนี่ย ไม่อายเลย ไม่อายเลย พ่อพันธุ์นะครับ นี่พ่อพันธุ์ เยี่ยวก่อนถึงจะกินนมได้ ถ้าไม่เยี่ยวออกกินนมไม่ได้ครับ ผมต้องฉี่ออกก่อนครับแม่ ต้องปล่อยออกก่อนถึงจะกินนมได้ ผมยังไม่หิวเท่าไหร่ครับแม่ บอกแม่ ผมห่วงเล่นอยู่ครับ ผมห่วงเล่นอยู่ครับ เอ้า เล่นต่อ กลางคืนไม่ค่อยจะหลับจะนอนเลยกลางคืน เสียงเดินฟ้องแฟงฟ้องแฟง อุ้ย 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 เอา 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 อุ้ย อยากออกมาเล่นข้างนอกบ่ ฮะ อยากออกมาเล่นข้างนอกแม่นบ่ อยากออกมาเล่นข้างนอกกับไอ้แดงบ่ มันเล่นไม่ได้หรอกครับ มาเด้อ มาเด้อ ทางนี้ เร็ว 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 เอามา เอามา กินนมหรือ กินนมเสร็จแล้วง่วงบ่จ้ะ เออ ไม่อยากจะเล่นแล้วครับ นี่ภาพสโลว์แล้วนี่ ภาพสโลว์แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้เรา ช่องแม่น้อยหน่าเพชรจ้าแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ